สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนเพื่อนชาว YouTube เนาะ วันนี้เราจะเอาสูตรลดน้ำหนักที่เราเคยเล่าไปแล้วมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นกราโนล่าว่าหน้าตามันเป็นยังไง เนี่ยค่ะ กราโนล่าที่ใช้กินกับนมหรือว่ากินกับโยเกิร์ตหรือว่ากินกับน้ำผลไม้เนาะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตามันใกล้ๆนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาตอนเช้าเร่งรีบไปทำงานเนาะหรือว่าตอนเย็นที่อยากลดน้ำหนัก ไม่อยากกินพวก อาหารที่มันหนักๆมาก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าหน้าตาใกล้ๆของกราโนล่ากับมูสลี่มันต่างกันยังไงข้าวโอ๊ตอบแห้งหรือว่า ข้าวโอ๊ตธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะสำหรับสาวๆที่กำลังลดน้ำหนักอยู่เนาะ มีน้ำผลไม้นะคะ อันนี้เป็นน้ำผลไม้เข้มข้นก็คือแครอท เขาจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เขาจะใส่ น้ำผึ้งเนาะจะอร่อยมากเลยไม่ทราบว่าที่ยุโรปมีที่ไหนมีบ้างเนาะแต่ว่าที่ของโรมาเนียจะมีตัวนี้ นะคะยี่ห้อเท็ดดี้หรือเปล่าคะอร่อยมากแล้วก็ตัวนี้เป็น มุสลี่นะคะมุสลี่มันเป็นแบบนี้บ้านเราก็มีเนาะมีเยอะแยะเลย ก็จะมีข้าวโอ๊ต ลูกเกด กล้วยอบแห้งข้าวโอ๊ตอบแห้งลูกเกดอบแห้งกล้วย อินทผลัมเนาะบางยี่ห้อจะมี อันนี้เป็นกราโนล่านะคะ นี่เราจะออกมาให้ดูชัดๆ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นมุสลี่มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ จะมีลูกเกดแล้วก็มีเนี่ยค่ะ ตัวสีเหลืองๆเนี่ยที่อบแห้งมาแล้ว แล้วก็จะมีข้าวโอ๊ตเนาะ จะมีกล้วยด้วย สำหรับสาวๆที่ลดน้ำหนักเนาะคะ ตอนเช้าเราไม่มีเวลาเนาะไม่ค่อยนั่นเราก็ต้อง รีบๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นกราโนล่า ที่เราเคยเล่าให้ฟังนะคะ กราโนล่าที่บอกว่าเป็นพวกธัญพืชอบแห้งผสมน้ำผึ้ง แล้วก็จะมีเป็นพวกผลไม้อบแห้งรวมด้วยกราโนล่าก็จะเหมือนข้าวโอ๊ตเลยค่ะ เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่ากราโนล่าเนี่ยเขาเอาไป อบใส่น้ำผึ้งแล้วไม่คนนะคะ มันก็เลยเป็นก้อน จะเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ กรอบๆเนาะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่ดูความแตกต่างเนาะสองอย่าง แล้วก็ ตัวนี้ ถามว่าอร่อยไหม อร่อยทั้งสองตัวเลยค่ะ แต่ว่า มูสลี่เราเวลาเราใส่เนี่ย ใส่พวกนมหรือน้ำผลไม้หรือว่าโยเกิร์ตเนี่ย เราจะต้องแบบ ทิ้งไว้สักพักนึงให้มันนิ่มก่อนนะคะ เพราะว่ามันแข็งเนาะแต่กราโนล่าเนี่ยมันกรอบแล้วค่ะ เพราะว่าเขาอบแล้ว เวลาเราใส่ลงไปในนมหรือว่าน้ำผลไม้หรือโยเกิร์ตเนี่ย มันจะนิ่มได้เร็วกว่า แล้วก็อร่อยกว่าสำหรับตัวเองนะคะ ตัวนี้อร่อยจริงๆ เพราะว่าแต่ก่อนก็ไม่เคยกินนะคะ แล้วทีนี้มาวันนั้นมาลงคลิปเกี่ยวกับลดน้ำหนักเนาะ ก็เลย ไปค้นดูในตู้ อ๋อ ฉันเคยซื้อกราโนล่ามาแล้วนี่นา ก็เลยเอามารีวิวให้ท่านดูเนาะ ว่ามันความแตกต่างมันเป็นยังไง ความแตกต่างของสองอย่างนี้เป็นยังไง อันนี้น้ำผลไม้เนาะ ใครจะใส่โยเกิร์ตก็ได้หรือ น้ำผลไม้ก็ได้หรือว่านมก็ได้เนาะ สลับสลับกันไป เราจะได้ไม่เบื่อ เนี่ยค่ะ เอารีวิวให้ดูแล้วเนาะ เผื่อใครสนใจลดน้ำหนักนะคะ ตอนเย็นๆก็ทาน2ตัวนี้ ได้ผลนะคะ ได้ผลค่ะธัญพืช ตอนกลางคืนเนาะ ก่อนนอนกับตอนเช้า โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังหาอะไรใหม่ๆมาให้ดูเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ